อย่าเก่งไปทุกเรื่อง แกล้งโง่บ้าง เพราะถ้าเก่งไปทุกเรื่องมันจะเหนื่อย ครูไปอยู่ที่นึง มีผู้บริหารเขาบอกครูแบบนี้ เพราะว่ามีคนมาสั่งงานครูเยอะมาก ครูก็ทำได้ค่ะ ได้ค่ะ อะไรเงี้ย แล้วครูก็มานั่งเครียดใช่ปะ โอ้โห มันไม่ทันอะไรเงี้ย แล้ววันนึงครูได้นั่งคุยกับเขา เขาบอกว่า อย่าเก่งไปทุกเรื่อง แกล้งโง่บ้าง เพราะไม่งั้นมันจะเหนื่อยแบบนี้ ครูสะอึกอึกเลย แต่มันก็ใช้ในบางบริบทเนาะ บางครั้งเราบอกไม่รู้ก็ไม่ได้ อย่างเช่นเป็นหน้าที่ที่เรารับผิดชอบเนี่ย ถ้าเราบอกว่าเราไม่รู้เนี่ยโดนเลยนะ ก็มันเป็นงานของเรา ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องไขว่คว้าหาความรู้ให้มันรู้แล้วเอาไปคุยกับเขา โอเค ถ้ามันไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของเรา แล้วเขามาใช้เราทั้งๆที่เราก็รู้นี่แหละ แต่โอ้โหมองดูแล้วงานเยอะ งั้นเราก็แกล้งไม่รู้ อันเนี้ยโอเค เพราะมันทำให้เราไม่เหนื่อย เวลาเราฟังผู้ใหญ่อะไรพูดมา เราก็ต้องเอามาวิเคราะห์ด้วยเนาะ เราอย่าเพิ่งเชื่อไปทุกอย่าง เหมือนที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เนาะ หลักกาลามสูตร เราอย่าเพิ่งเชื่อใคร 100% เราต้องเอามาวิเคราะห์ แล้วมาดูกับตัวเราก่อนว่ามันใช้ได้แบบนั้นหรือเปล่า อย่างเนี้ยคำประโยคเนี่ยครูบอกว่ามันใช้ได้กับครูไม่ทุกครั้งไป ครูก็ต้องดูว่างานที่ครูรับผิดชอบอะครูก็ต้องเก่งแล้วก็ต้องรู้ในงานที่ครูทำ ไม่รู้ครูก็ต้องไขว่คว้าหามาให้รู้ แต่ถ้าเป็นงานคนอื่นแล้วเอามาให้ครูช่วย แล้วช่วงนั้นครูงานเยอะ ครูก็จะบอกว่าอันนี้ไม่รู้ ครูก็จะบอกแบบนี้ เพราะว่าถ้ารู้เดี๋ยวเหนื่อย อะ แต่ก็ดูเนาะ บางคนก็รู้ว่าเรารู้หรือไม่รู้ ถ้ามันเป็นง่ายๆ เราบอกไม่รู้เนี่ยเขาจะมองแหมมึงปัดงานเลย เราก็ต้องวิเคราะห์ดูด้วยว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันเป็นยังไง อันนี้ครูแค่บอกคุณว่าเราไม่ต้องเชื่อผู้ใหญ่ไปซะทุกอย่างนะ อันไหนที่มันไม่ใช่ก็ไม่ต้องปฏิบัติตามนั้น แต่ครูก็เข้าใจแหละ พี่เขาก็หวังดีกับคุณแหละว่าเอ้ยอย่าเก่งไปทุกเรื่องแก้โง่บ้าง เพราะถ้าเก่งไปทุกเรื่องคุณจะเหนื่อย ครูก็เข้าใจแหละเขาหวังดี แต่ครูก็มาสะกิดบอกคุณด้วยเนาะว่าบางทีถ้าคุณฟังอะไรจากผู้ใหญ่มา ถ้ามันฟังแล้วแม่งๆ เฮ้ยมันใช้ได้ไม่ทุกบริบท ก็อย่าเอาไปใช้อย่างนั้น คุณก็ดูความพอใจในใจของคุณว่าคุณยังไง คุณพอใจแบบไหน คุณก็ทำแบบนั้น ถ้าคุณคิดว่าแบบนี้มันถูกต้อง ก็ทำค่ะ เพราะมันเป็นความสบายใจของคุณ คุณรู้หน้าที่คุณว่าคุณทำไม่ทำอะไรอยู่ตอนนี้ โอเคค่ะ ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ